ครับผม ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ลองเอาไปเยียะกิ๋นผ่อนะครับ เป๋นเมนูตี้ง่ายๆ นะครับ แหมเมนูนึ่งนะครับ ยำกบ ยำไก่ ยำป๋าครับ ใจ๊สูตรเดียวกั๋นหมดครับ ใจ๊พริกลาบนะครับ เต็มปากเต็มกำครับ เหมาะเด็ดขาดครับ ตึงใบมะกรูด ตึงผักชีใบเลื่อย ผักป้อมต้นหอม ผักไผ่หอมด่วน จัดไปเลยครับ นี่ครับ กบเป๋นตั๋วเลย เล่นแบบสะใจ๋เลยครับ ข่าตะไคร้นะครับ เนี่ย โอ้โห ข่าโอ้
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
เหมาะเด็ดขาดเลย เยี่ยม เหมาะเด็ดขาดเลย เยี่ยม เหมาะเด็ดขาดเลย เยี่ยม ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผม ยันต์ชาแนลวันนี้เหมือนเดิมครับ มีเมนูมานำเสนอครับท่านผู้ชม วันนี้เมนูต้มยำครับ เมนูแซ่บๆ ครับ วันนี้เฮาจะยำกบครับ มีกบนี่สองตั๋วนะครับ ครับผม เฮามาผ่อวัตถุดิบเครื่องปรุงเฮานะครับ มีกบนะครับ คนใดชอบเป๋นชิ้นเล็กๆ ก็เอาไปสับนะครับ แต่วันนี้ยันต์ชาแนลจะเล่นเป๋นตั๋วเลยครับ สะใจ๋ดีครับ กบนะครับ ตะไคร้นะครับ ข่า นี่น้ำปลาร้านะครับ เพิ่มความนัวครับ ผักแพวกับสะระแหน่นะครับ ซอยเป๋นชิ้นเล็กๆ นะครับ ผักอีตู่นะครับ ก้มก่อนะครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับ นี่ใบมะกรูด ตรงนี้จะเพิ่มความหอมนะครับ พริกลาบ นี่พริกลาบสูตรเมืองเหนือครับ เดี๋ยวไปคั่วน้ำมันให้หอมๆนะครับ เอากบลงไปคั่วด้วยกัน เหมาะเด็ดขาดครับ วันนี้เรามีเห็ดนะครับ เห็ดเฟียงเห็ดฟางนะครับ เพิ่มความเข้มข้นนะครับ มาครับเรามาแยกกันเลยครับ อันดับแรก เอาพริกลาบลงไปคั่วนะครับ คั่วในน้ำมันนะครับ กบนี่เราเอาไปคั่ว เอาไส้อย่างมันออกนะครับ แล้วก็เผาไฟนะครับ เผาไฟให้หนังมันไหม้ซะหน่อยนะครับ บางคนบางสูตรเปิ้นก็เอากบไปต้มก่อนเนาะ แต่ยันต์ชาแนลวันนี้เขาจะคั่วพริกลาบก่อนครับ แล้วเอากบลงไปคั่วทีหลังนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ตั้งหม้อตั้งกระทะเลยนะครับ เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ ครับผม ตอนนี้เราเติมน้ำมันลงไปแล้วนะครับ น้ำมันฮ้อนแล้วนะครับ เอาหอมกระเทียมนะครับ ลงไปคั่ว ตามด้วยพริกลาบนะครับ คั่วไฟอ่อนๆนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเอากบลงไปเลยครับ กบลงไปคั่วในพริกลาบเลยครับ แต่ส่วนมากก็จะไปสับก่อนนะครับ สับเป็นชิ้นเล็กๆก่อนเนาะ พอดีคำนะครับ แต่วันนี้ยันต์ชาแนลเล่นโหดหน่อยครับ เล่นแบบตัวเลยครับ จะกินแบบสะใจหน่อยครับ ตามด้วยข่าตะไคร้นะครับ ที่ซอยไว้ทุบไว้นะครับ ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ คั่วกบให้มันกลิ่นหอมเรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ ข่าตะไคร้นะครับ ตอนนี้ก็รอให้น้ำเดือดนะครับ ตามลำดับเลยนะครับ น้ำปลาร้านะครับ นิดหน่อยนะครับ ตามด้วยรสดี ผงนัวนะครับ ตอนนี้ก็รอน้ำเดือด รอกบสุกครับ นี่เราเล่นเป็นตัวแล้วครับ นี่ครับ ยันต์ชาแนล วันนี้ยำกบเป็นตัวเลยครับ หอมพริกลาบครับ ถ้าผมท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ลองเอาไป เนี่ย กินพอนะครับเป็นเมนูที่ ง่ายๆนะครับแถมเมนูหนึ่งนะครับ ยำกบยำไก่ยำป่าครับใช้สูตรเดียวกันหมดครับ ใช้พริกลาบนะครับ พริกลาบหนึ่งซองก็เหลือเบอร์ครับ กำลังพอดีเลยครับ กินได้คนสองคนเลยนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราปิ้นลายกันนะครับ ปิ้นลายให้มันสุกนะครับ กบเขาตอนเผามาก็สุก เอาละแล้วครับ ถ้าผมปิ้นลายแล้วเติมเห็ดลงไปเลยครับ คนได้ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ มักไข่มักมันนะครับ เติมเห็ดลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้แหมกำหนึ่งครับ นี่ครับสุกเรียบร้อยครับยำกบเขาครับ เอาผักลงไปเลยผักที่เราซอยไว้นะครับ ทุกอย่างลงไปเลยครับ ปิดไฟเลยครับ
Keep on forgiving. Admit that I'm afraid if I let go of
ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผมยันต์ชาแนลวันนี้เหมือนเดิมครับมีเมนูมานำเสนอครับ ยำกบครับวันนี้เล่นเป็นตัวเลยครับ มาเด้อครับท่านผู้ชมครับกินข้าวด้วยกันครับยำกบครับ ยำกบสูตรเมืองเหนือใส่พริกลาบนะครับ แต่ปกติเพิ่นจะซับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแต่วันนี้ เขาจะเล่นเป็นตัวเลยครับ มาครับแซ่บๆด้วยกันครับ พริกลาบสุดยอด หอมตลบอบอวนเลยครับ นี่ครับนี่ตีนกบครับ เห็นก็ข้าวหุงครับวันนี้ นี่ครับ ตีนกบกับขาโอ ขาโอนี่สุดยอดครับ มาเด้อครับแซ่บๆด้วยกันครับ เมนูเร่งด่วนเหมือนกันครับ ใช้เวลาแบบเหมือนครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับได้กินเลยครับ ชอบผักครับ ค่อยๆกับเหมาะคากับเหมาะครับ ลำแต่แตะเหมาะทุกอย่างครับ อือหือ เต็มปากเต็มคำครับ เหมาะเด็ดขาดครับ พึ่งใบบักกูดพึ่งผักชีใบเลยผักป้อมต้นหอมข้าวไข่หอมดวน จัดไปเลยครับ หอมข่าครับ ครับก็เป็นตัวเลย เป็นแบบซ่าใจเลยครับ ข่าตะไคร้นะครับ ช่วงนี้ ทำกับข้าวกินอยู่ที่บ้านกันนะครับ พยายามออกไปตั้งนอกกันนะครับ ขาโอ้ พริกลาบนะเราไปคั่วนะครับ คั่วใจไฟอ่อนๆมันจะหอมขึ้นมาหน่อยนะครับ ผสมกับข่าตะไคร้ มันต้องสุดยอดเลยครับ เป็นคนที่ว่าชอบข่าครับชอบกินข่าครับข่าตะไคร้นี่ชอบที่สุดเลยครับ ข่ากับตะไคร้ครับ เป็นสมุนไพรเป็นยานะครับ กินได้ก็ดีนะครับ สุดยอดเลยครับไม่ผิดหวัง ลองไปเนี่ยพอเถอะครับท่านผู้ชมครับเหมาะเด็ดขาดครับรับประกันความอร่อยครับ พริกลาบแค่ซองเดียวนะครับ ซอง5 บาท ถ้าสำหรับคนบ่กินเผ็ดก็เนี่ย ไก่เนี่ยปลาเนี่ยกบได้เป็นโลนะครับ แล้วผมจะได้กับสนับสนุนยันชาแนลด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับสนับสนุนยันชาแนลด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับสนับสนุนยันชาแนลด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับช่วยสนับสนุนเปิดพอคลิปเก่านะครับยอดหลัง ช่วยพอกันนักๆหลายๆนะครับ
Okay.
ยอดวิวยอดการรับชมจะได้เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นการทดสอบความสามารถทำอย่างหนึ่งนะครับ จะพยายามทำให้สำเร็จนะครับ ตับกบครับ นี่ตับ เคลียร์ไปเคลียร์มาในโซ่หาคานะครับ โซ่หาคา น้ำแกงสุดยอดเลยครับ มาเด้อครับท่านผู้ชมครับยำกบครับ กบหลวง ตับ ตับกบเนี่ยห้ามมาขว้างเด็ดขาดเลยนะครับ เหมาะเด้อครับ ขอแนะนำเลยตับกบเนี่ยนะ มาครับ ตินโอโอยังไงครับ มื้อแลงนี่ ถ้ากึ๊ดเมนูบ่ออกเตียกอะ ขอแนะนำครับ ยำกบครับ สุดยอดครับ รับประกันความอร่อย น้ำแกงกะเหมาะ สุดยอดครับ เพอร์เฟกต์ บ่มีตี้ติครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ กับเมนูยำกบนะครับ วันนี้ยำเป็นตัวๆ เลยครับ สองตัวสะใจเลยครับ ครับผม เดี๋ยวปะกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องยันต์ชาแนลครับ ขอบคุณครับ
คลิปจบแล้วช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ